สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกสปิตที่ว่างนะคะ ตอนนี้เนาะก็ <laughs> เล่นที่กินน้ำแล้ว ว่างอยู่ 5 ตัวนะคะ ลูกค้าเนอะตัวผู้ทั้งหมดนะคะเหลือแต่ตัวผู้นะคะ 5 ตัวเนอะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะ แล้วก็เล่นเก่งด้วยนะคะเนอะกำลังซนเลยดูสิเนี่ยค่ะแหย่กัน ขี้เล่นทุกตัวเลยค่ะ ลูกค้านะ กำลังซนเนาะ ดูใกล้ๆนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ ลูกค้า มีฟัดเพื่อนแล้วตัวนี้ ตัวนี้ตัวอ้วนอ้วนสุดเลยนะคะอันนี้ลูกแม่ลำมารุนะคะ หมีหมีเลยนี่ ขนแน่นมากค่ะ เนาะเชือกเทาส้มนะคะ ตัวเริ่มเลยตัวกลมเลยขนดีนะคะ ตัวนี้จะเกิด24 กุมภานะคะ ลูกค้าเนาะโซนๆนะต่อไปนะนี่ก็ ตัวนี้ก็24 กุมภานะคะ ลูกแม่มารุเนาะนี่นะคะ เชือก เทาชมพูนะคะเนาะก็หล่อเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเนาะน่ารักค่ะ กินเก่งตัวกลมเลยพุงใหญ่เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เชือกเทาม่วงนะคะเนาะลูกแม่มารุเหมือนกันนะตากลมโตเลยนะคะ ตัวนี้เนาะน่ารักค่ะแข็งแรงเนาะ ต่อไปน้องน้องเชือกเทาเขียวนะคะ ตัวนี้ 20 นิ้วนะคะขนแน่นเลยนะคะ กลม เพื่อนยุ่งนี่นะคะเนาะขนแน่นเลยนะคะ ตัวนี้จะหน้าออกหวานๆหน่อยเนาะขนยาวฟูเลยนะคะสนทุกตัวค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคอกคุณแม่มูมูนะคะเนาะว่างตัวเดียวเนาะเกิด 14 กุมภานะคะ แม่มูมูนะคะ นี่หล่อเลยนะคะ เนาะไม่เล็กแล้วเนาะแข็งแรงตัวอ้วนบึกเลยค่ะ น้ำหนักดีมากขี้เล่นมาก เชือกม่วงชมพูนะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะเล่นเก่ง อ่ะ โอเคโอเคนะคะ สุขภาพแข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ ลูกค้าเนาะขี้เล่นเลย ฟัดกันสนุกเลยนะคะ เนาะลูกค้าสนใจมาดูน้องตัวจริงได้นะคะ อยู่คลอง10นะคะ สายธัญญะนะคะ จังหวัดปทุมนะคะ สามารถเข้ามาดูน้องได้ก็นัดล่วงหน้านิดนึง แล้วก็ทางฟาร์มเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าเนาะก็มีทั้งส่งทั้งเครื่องบินขับรถไปส่งเองนะคะ แล้วก็ส่งทางรถตู้รถตู้สัตว์เลี้ยงนะคะ ยังไงติดต่อสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ น้องๆสุขภาพแข็งแรงน่ารักกันทุกตัวนะคะ สนๆเลยนะคะเนาะก็มาเลือกดูได้ค่ะ ถูกใจก็อุ้มกลับบ้านได้เลยนะคะ โอเคเนอะยังไงก็สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ทางข้อความได้นะคะเนาะสนทุกตัวเลยนะคะ แข็งแรง โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ